วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการนี่นะครับ ดูแล ต้นทุเรียนโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับ ก็อย่างนี้ คือ วิธีการที่จะดูแลต้นทุเรียนโดยที่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยตลอดชาติก็ ใช้วิธีของจังหวัดนนทบุรีครับ เขาใช้นี่ครับต้นทองหลางนะครับ นี่ผมจะพาไปดูต้นทองหลาง นี่นะครับ ตัวนี้มันรกไปหน่อย นี่นะครับ ที่เห็นตรงหน้านี่คือต้นทองหลางน้ำนะครับ ผมเอามาปลูกกลางวงของนี่ครับทุเรียน ตรงนี้ครับมีต้นนี้ทดลองให้อยู่ ใกล้กับ ต้นทองหลางเลยครับ ติดกันอย่างนี้เลยครับ นี่ครับต้นนี้ อันนี้มันโดนน้ำท่วมนะครับ ใบเลย สกปรกไปหน่อย แต่การแตกกิ่งอ่อนใบอ่อนของมันดีนะครับ พอไว้ใกล้ๆกัน เหมือนตัวนี้เนี่ยคือรากมัน สร้างไนโตรเจน ให้กับต้น ทุเรียนที่อยู่ใกล้ๆนี่ครับ มันสร้างไนโตรเจนให้ดีหน่อยก็เลย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเยอะนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่ว่ามันจะแย่งแสงอะไรนักหนานะครับ ใบ ต้นทองหลางเนี่ยเป็นปุ๋ยได้ รากของมันก็ เจเนเรตปุ๋ยได้ นี่ ผมก็เลยไว้อยู่ใกล้กันเลยครับนี่ อันนี้ปลูกประมาณเดือน นี่นะครับ กันยาตุลานะครับ ของปีที่แล้ว ก็ ผ่านมาตอนนี้ก็ประมาณ9 เดือน นะครับ นี่ เราออกไปดูห่างๆนะครับ นี่ ตรงจุดนั้นนะครับ มันมาจุดนี้มันก็มีต้นทุเรียนอีกต้นทุเรียนต้นทุเรียน ตัวนั้นก็ต้นทุเรียนครับ อยู่ในอาณาเขต ประมาณ 4-8 เมตรครับ ทุก 4-8 เมตรผมจะใส่ต้นทุเรียนไว้ต้น ก็ประมาณว่า <coughs> ให้รากของต้นทองหลางนะครับ มันเลื้อยไปหาต้นทุเรียนแล้วก็ ปล่อยปุ๋ยให้ของมันเองนะครับ ต้นไหนจะรอดก็แล้วแต่มันนะครับ ปลูกแบบ คล้ายๆปลูกทิ้งปลูกขว้างนะครับ ปล่อยให้มันโตเดี๋ยวมันจะสร้างอาหารให้ต้นทุเรียนเองครับ ต้นทองหลางเนี่ย เราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการให้ปุ๋ยอีกแล้วครับ หลังจากที่ต้นทองหลางมันโตนะ ต้นทองหลางตอนนี้ก็อายุต้นของมันก็ประมาณเดียวกันกับ ต้นทุเรียนพวกนี้ครับ ก็ประมาณ 8-9 เดือน ประมาณนั้น 8-9 เดือนนะครับ เดี๋ยวพอมันโตไปสักระยะหนึ่งรากมันจะเลื้อยไปหาต้นทุเรียนอะไรพวกนี้ครับ แล้วมันก็จะถ่ายทอดสารอาหารให้กัน เนาะ ต้นทุเรียนต้นไหนรอดผมก็เนี่ยครับปล่อยไว้ ต้นไหนมันไม่รอดก็แล้วแต่ครับปลูกให้มันเยอะๆไว้ ตรงนี้ผม ปล่อยให้มันรกนะครับ สภาพพื้นถิ่นแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ ของผมนี่ เป็นสภาพคล้ายๆป่าครับ ต้นนี้เป็นต้นทุเรียน อะไรเนี่ยพันธุ์หลงลับแลครับตัวนี้ ใบ มันพรุนเลย มีแมลงครับในที่นี้ เห็นไหมครับว่าที่นี่มันมีแมลง ต้นทองหลางนี่ก็ มัน จะช่วยนะครับวันหน้าถ้ามัน เติบโตขึ้นถึงจุดของมันใบของมันจะเป็นอาหารให้ แมลงอื่น ไม่ให้แมลงอื่นมาเนี่ยครับมากิน ใบทุเรียน โอ้ยเดี๋ยวขอนี่ก่อน เถาวัลย์ครับ ใบของทองหลางนี่ ใบของทองหลางนี่กินได้นะครับ แมลงกินได้ เพราะฉะนั้น มันแมลงมากินนี่แล้วมันก็จะไม่ไปทำอันตรายให้กับ ใบทุเรียนอะไรในวันหน้าครับ ต้องรอให้ต้นทองหลางนี่โตพอสมควรก่อนมันจะทำหน้าที่พี่เลี้ยงอย่างดีให้ต้นทุเรียนครับ เราไม่ต้องใส่ปุ๋ย แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องแมลงอีก ถ้าสภาพแวดล้อมมันเข้าที่เข้าทางครับระบบนิเวศมันสมบูรณ์ปุ๊บ ไม่ต้องห่วงอะไรเลยครับ เป็นวิธีการของนี่ครับนนทบุรี เขาใช้มาเป็นร้อยๆปีแล้วครับ สวนทุเรียนที่ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเยอะแยะครับ เพราะว่าต้นทองหลางมันเจเนเรตปุ๋ยให้เราเอง ผมก็ทำเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ4 ถึง 8 เมตรนะครับ จุดที่ใกล้ๆกันจากตรงโน้นมาถึงตรงนี้ เดี๋ยววันหน้า พวกต้นทุเรียนนี้ก็จะได้ปุ๋ย จากต้นทองหลางครับ มันง่ายไหมครับ แค่ปล่อยให้ต้นไม้ที่มันเหมาะสมกันเกื้อกูลต่อกันให้เจริญเติบโตแค่นั้นครับ จบ ทำครั้งเดียวครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไร มากเลย เดี๋ยววันหน้านี่ มันก็จะโตไปตามระยะเวลาของมันเองครับ ครับผม ก็ โอเคนะครับผมมาเล่า วิธีการทำสวนแบบคนขี้เกียจสไตล์ผมนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับ การนี่นะครับ ใส่ปุ๋ยอะไรให้ต้นไม้ต้น ทุเรียนของผมนะครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปต้นทองหลางมันเป็นตัวรักษาน้ำครับ มันหาน้ำด้วยแล้วมันรักษาน้ำด้วย ดินที่อยู่บริเวณต้นของมันมันจะชุ่มชื่นครับ ของนี่นะครับ ของคนที่เขานี่จังหวัดนนทบุรีเขานี่นะครับ บอกว่า ต้นมันจะชุ่มชื่นครับ เพราะว่า มันเป็นตัวเก็บกักน้ำครับ มันก็จะเป็นพี่เลี้ยง ในหลายลักษณะนะครับ ให้ต้นทุเรียนเป็นอย่างดี ก็ เป็นเพื่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ผมจะมีผลผลิตอะไรต่างๆ ให้นี่เพื่อนๆดูตั้งแต่เริ่มต้นยันออกผลผลิตนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูนี่นิดหน่อย นี่เป็นต้น นี่นะครับ ส้มแมนดารินนะครับ ส้มราคาแพงครับ ส้มอร่อยกว่าส้มเขียวหวานครับผม เดี๋ยววันหน้าเราคงจะได้เห็นผลผลิตนะครับ ตอนนี้เราก็ดูต้นทุเรียนต้นเล็กๆไปก่อน ครับ ใคร ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ